โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมภาพหมดตอนนี้อยู่ผมในการโอเคเกมนี้ชื่อว่า Do You Copy นะครับผม อ่า ซึ่ง <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลัง render คลิป Doom อยู่นะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ก็เลยว่าจะมานั่งเล่นเกม Doom นะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าๆนะครับ ในตอนที่ผมกำลังอัดเกมนี้อยู่นะฮะ โอเค เราเดี๋ยวเป็นขออนุญาตตั้งค่าความไว อ้าว ไม่มีความไวเมาส์ จบแล้ว อ่ะ เล่นเลยดีกว่า <laughs> ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ มา เปิดมาเลย ว้าว โอ้โอ ตรงนี้มีถังน้ำนะฮะ ซึ่งเกมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันฟรีอะมันก็แบบว่ายังไงอะครับ คือมันรันด้วยระบบปฏิบัติการของ Unreal Engine โฟร์ นะฮะ ซึ่งมันสุดยอดมาก พูดถูกป่าวะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะถ้าพูดผิดแบบไหนอะนะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็น Park Park นี่มันแปลได้หลายอย่างนะในที่เนี้ยทั้งสวนสาธารณะแล้วก็อุทยานบลาบลาบลาแต่ว่า park ในที่นี้เออ Tower โฟร์ นี่คือ Tower ทู นะ นี่คือการเช็คคลื่นวิทยุ โอเค โอเค เอาแบบเพื่อน Tower โฟร์ คุณได้ยินผมไหม เราคือ Tower โฟร์ นี่คือ Tower ทู ผมได้ยิน โอเคอะโอเค ดีมากเลย Tower สี่ เดี๋ยวคืนนี้ผมขอพอแค่นี้นะ ทราบแล้วเปลี่ยน อ้าว เปลี่ยนกะนะฮะ เจ๋ง เราคือ Tower โฟร์ ใช่ไหมเมื่อกี้จากอ่านอ่านอ่าน <laughs> อ่า เพื่อนเราก็น่าจะปิดไฟเรียบร้อย นี่สับเบเกอร์เล่นสักหน่อย แหม สับเป้งเป้งปังปัง <laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะ โอ้พระจันทร์สวยมาก ถ้าไม่ติดที่เป็นเกมสยองขวัญนี้ ถ้าเป็นเกมแบบสำรวจ map แบบ อาร์ พี จี นี่ก็น่าเล่นอยู่นะ มันคือตัวประหลาด มันคืออะไร เฮ้ย สวัสดี สวัสดี มีคนอยู่ตรงนั้นไหม เอ่อ รับทราบแล้ว นี่คือ Tower โฟร์ เออ ใช่ คือตอนนี้ผมเห็นว่า channel นี้มันว่างอยู่อ่ะ ผมเลยต้องการให้คุณช่วย คือบางอย่าง บางอย่างมันกำลังตามผมมา ได้โปรดช่วยผมที อ้าว อะไรวะ ขอให้คุณใจเย็น ตอนนี้คุณพอจะทราบไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน ทราบว่าเปลี่ยน อ่ะ คือผมไม่รู้ บางอย่างมันกำลังตามผมมา ผมกำลังวิ่งหนี คุณต้องช่วยผม ผมไม่อยากจะตายที่นี่ โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวฉันจะทำการเปิดแสงสว่าง เปิดไฟให้กับคุณ โอเคฮะ เราต้องไปสับเบเกอร์ เบเกอร์ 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 โอเค สับเลยฮะ ใช่ โอเค ผมเห็นมันแล้ว ผมกำลังจะไปหาคุณ ขอบคุณ ด้วยความยินดี you welcome ครับผม เพื่อนเรากำลังมา โอเค คือเกมนี้มันจะมีจุดจบอยู่ สาม แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือ good ending แบบที่ สอง คือ bad เออจู
I don't know what happened
คือตอนนี้ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็แค่มาแคมปิ้ง แล้วก็มาเที่ยวป่า แค่วันสองวันเอง แต่ผม ผมว่าทำผมทำอะไรผิด อากาศเย็น การวิ่ง ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมวะ คือเอยผมขอโทษนะ ที่พูดวนไปวนมา
Trying to keep
ก็แค่อยากจะให้หัวผมมันไม่ว่างอะ่ะ แต่คุณรู้ไหม คือผมไม่สามารถกลับไปได้วะเดี๋ยวผมจะไปหา เดี๋ยวผมจะไปนะ ประมาณนี้ คือเมื่อกี้ <laughs> แม่มันบอกเขาบอกว่าเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องวนไปวนมา แต่คนแปลตอนนี้ก็แปลไม่ค่อยออกเหมือนกันฮะ ไม่ใช่แปลไม่ค่อยออก แปลไม่ทัน <laughs> มาซับเบเกอร์นะ แหมเมื่อกี้ผมต้องขออภัยด้วยนะในการแปลเมื่อกี้อาจจะผิดพลาดนะครับ แหมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ <laughs> อายุสิบหกได้แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> แต่มันยังไม่พอสำหรับผม
I'm at some kind of
เอ้ยรู้สึกว่าคุณจะจะไปเบเกอร์ ผมกำลังอยู่ทางแยกอะ อ้าว
What should I do?
ว่าแต่ผมต้องทำไงอะ ไปทางขวา โอเค ไปทางขวาได้ มา ไปเว้ย เขาเจอทางแยกนะฮะ เมื่อกี้ แล้วอันนี้ก็มีป้ายคนหาย เอ้ย หนึ่ง อย่าง mistake โอ้โอ มันทำอะไรอ่ะ สวัสดี นั่นนายพูดอะไรอ่ะ เมื่อกี้ฉันไม่ค่อยได้ยินนายเลย
You feeling all right up there?
เฮ้ย นั่นนายรอเล่นใช่ไหมอ่ะ คือฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ดู เออ
Be up to you any minute, right?
คือตอนนี้ฉันกำลังไม่ได้ทำอะไรเลย เข้าใจไหม เขาฉันกำลังไปหานายประมาณนี้เปล่าเมื่อกี้ แปลไม่ทัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะเก็ตอยู่นะว่าประมาณแบบไอเนี่ย คือมันได้ยินว่าไอคนที่ติดต่อเรามาเมื่อกี้พูด แต่ว่าเราก็แบบยังไงวะ ไอ้นั่นก็บอกว่าไม่ได้พูด เออ น่าจะเข้าใจกันนะ โอเค สับเบเกอร์รอ อืม เปิดเสียงฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งๆฮะ ว้าว ไม่มีอะไร อ้าว คลิป render เสร็จแล้วฮะ เกม Doom <laughs> เฮ้ย มีเสียงบางอย่างตัวประหลาด นั่นมันอะไรอ่ะ นายได้เห็นมันไหม เอาซับไม่ขึ้นไอ้บ้า ซับไม่เปลี่ยน เอาเพื่อนเรากำลังส่องไฟฉายฮะ What the fuck What the fuck เดี๋ยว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 อืม choice ที่หนึ่งกันครับ แค่เดินตามเส้นทางแล้วก็จะถึงผมแล้ว ไม่ไม่ไม่ คุณได้ยินเสียงนั่นไหม คือมันไม่ใช่แล้ว คือบางอย่างกำลังไล่ตามผม มันเห็นผม อ้าว ชิบหายอ่ะ ชิบหายแล้วเพื่อนโน เพื่อนเป็นไรเนี่ย เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันหลงทางนะ แต่ อะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันเริ่มจะเดินหลงทางเหมือนกัน หืม คุณเห็นอะไรบ้างไหม คือฉันเห็น เอ่อ แม่น้ำ และ แล้วก็แบบบางอย่างมันดูเหมือน เอ่อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เลคแม่น้ำ ให้คุณไปทางเหมือง แล้วคุณก็จะสามารถกลับมาไปได้ อ่า โอเค ฉันจะไปตามที่นายบอกแล้วกัน ฉัน ถ้านายทำได้ก็ฉันจะติดหนี้นายหนึ่งครั้งไว้นะ เอาตัวให้รอดก่อนเถอะ เมื่อกี้มีเสียงอะ เสียงไว้ไม่เอานะ เสียงไว้นี่ เรามาดูแผนที่ครับ ตอนนั้นเราบอกให้เพื่อนเรา เพื่อนเราบอกว่าเจอทะเลสาบ เพื่อนเรามันวิ่งลงมาทางขวาลงมาลงมาแล้วก็ขึ้นไป <laughs> ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ให้มันวนนะฮะ นี่เป็นนักวิ่งวิ่งรอบป่า <laughs> นี่วิ่งไปมันจะบอกเส้นทางให้เขาไปประมาณนี้ <laughs> แล้วก็วิ่งกลับมาหาเราฮะ พอวิ่งกลับมาหาเรา Tower Four ฮะ ยังไม่พอครับ เขาต้องวิ่งตรงไปอีกครับ ตรงไป ตรงไป ลงแม่น้ำว่ายน้ำลงไปก็วิ่งกลับมาหาเราที่ Tower สี่นี่เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แม่เจ้าใครแม่งจะวิ่งขนาดนี้วะ <laughs> แม่งกูก็คิดไปได้ เอ้าเฮ้ย ชีส อะไรเนี่ย ชิบหายละ มีเสียงด้วย โอ้โอ้โอ้โห เสียง แม่เจ้า โอ้โห นั่นมันอะไรเนี่ย เสียงโหยหวน แหม มันโหยหวนได้คนเดียวเหรอ เราก็โหยได้ ไม่ใช่ละ อันนี้คนละโหย เสียงมา เออ นี่คุณอยากจะมีปัญหากับผมใช่ไหม เอ้า อะไรอ่ะ คือคุณกำลังหลอกผม คือมันอาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณนะ แต่สำหรับคนหลงของผม หลงทางแบบผมมันไม่ใช่ โอเค ดี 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 เมื่อกี้ผมเราก็ตอบว่าเราไม่ได้หลอกนะฮะ โอเค เสียงดับไปว่า เฮ้ย คุณน่ะ อะไร ควรที่จะไปช่วยเขา ฮะ What the fuck What the fuck What did you want What did you want โอ้ มา อ้าว เสียงมาฮะ เอาละ รู้สึกเหมือนผมจะเจอแบบทางแยกนะ ถนนทางแยก คุณมีคำแนะนำไหม คำแนะนำ อ๋อ ขึ้นซ้ายมาเลยไอ้หนุ่ม เฮ้ย รู้ไหม บางทีผมก็รู้สึกเหมือนแบบ มีใครบางคนกำลังมองมองเรา มองคุณอยู่ แต่ยังไงก็เถอะ ช่างมันเถอะ ผมก็แค่เป็นพวกฝากตะแวงอ่ะ คิดมาก คิดมาก แหม่ เอ้ย เสียงมาละ สวัสดี ตอนนี้คุณอยู่ไหม คุณส่งผมมาที่ไหนเนี่ย แม่ คือตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วบน tower แต่ไม่มีใครเลย ผมผมบอกว่าไงว่ามันไม่ตลก คือคืนเนี้ยผมไม่อยากอยู่คนเดียวแบบยาวนานขนาดนี้เลยอ่ะได้โปรดแค่บอกว่าคุณโชว์ให้ผมเห็นว่าคุณอยู่ที่ไหน แม่ กูก็อยู่ tower สี่ไง ผมต้องการรู้เดี๋ยวนี้ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวข้างนอกแบบนี้นะ อ้าว โอเคฮะ เปิดสวิตช์ แม่ เออ แล้วไอ้ตัวที่มันไล่ผมอ่ะ มันน่าจะไปวะนะ ไปไหนอ่ะ แต่แบบรู้ไหมบางอย่างมันก็แบบดูบ้าๆนะ เอ้ย shit fuck you ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ขอบคุณ ชิบหายแล้ว ขอถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูป เนี่ยเขาควยเขาควย อ้าว เกมจบ โอ้โอ เอาไว้อะอแมน แหมคนที่ tower สองรอดนะฮะ แต่ว่าเราไม่รอดประมาณนี้นะครับผมทุกคนโอ้ย จบแล้ว เมื่อกี้มันก็ที่อ่านสรุปๆสั้นๆนะเขาบอกประมาณว่าคนจาก tower สองรอดนะฮะ แล้วก็บอกว่ามันเลียนเสียงก็ได้ แล้วก็อาการช็อก ส่วน tower สี่ก็หายตัวนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นจุดจบ Bad Ending นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากดูกูสก็รอคลิปต่อไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคขอจากไปนี้ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปครับ บ๊ายบาย